พอเอาเรือเอาได้ปูได้ปลาเข้ามาปุ๊บแฟน เมียเอาพวกเนี้ยไปขาย เอ่อไปขายที่ตลาด พอรู้ว่า ทางนี้มาปุ๊บมีน้ำมันมาปุ๊บ ราคา ตกขายก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน จากเดิมที่เดิม ชาวประมงออกประมาณสักห้านาทีเขาก็ทำมาหากินได้แล้ว แต่ปัจจุบันเขาต้องออก สี่ห้า ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น และปัจจุบันในที่ตรงที่ว่าเขาใช้สารฉีดสลายน้ำมันตรงเนี้ย ไม่มีปลาเลย
นี่คือเสียงจากตัวแทนชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดระยอง ที่บอกเล่าสถานการณ์หนึ่งปี ภายหลังเหตุการณ์น้ำมันของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน รั่วไหลลงทะเลระยอง บริเวณใกล้เคียงกับเกาะเสม็ด ทำให้ปัจจุบันท้องทะเลที่เคยเป็นแหล่งรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขา มีจำนวนสัตว์น้ำลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ต่างจากผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารทะเล ที่จำนวนลูกค้าลดลงต่อเนื่องด้วยสาเหตุที่ยังคลุมเครือ และไม่ใช่แค่ตัวเลขรายได้ที่ต้องสูญเสีย เพราะคราบน้ำมันที่ยังหลงเหลือ รวมไปถึงสารเคมีที่ใช้ ตอนนี้ทั้งหมดจมอยู่ใต้ท้องทะเล และค่อยๆรุกทำลายแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ที่คาดการณ์ว่าต้องใช้ระยะเวลายาวนานกว่าความสมบูรณ์จะคืนมาดังเดิม
หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยความสนใจเนี่ยมันจะไปอยู่ที่เกาะเสม็ด แต่จริงๆจากจุดของน้ำมันรั่วเนี่ยมันมีไอ้เส้นทางที่น้ำมันไหลแล้วก็มีการใช้สารเคมีซึ่งไอ้ตรงเส้นทางเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นคล้ายๆว่าแนวหินที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอะค่ะ รวมถึงไอ้ระบบนิเวศทั้งหลายเนี่ยซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงเลยค่ะว่าจะฟื้นฟูจะทำยังไง
ทั้งนี้จากมุมมองของชาวบ้านที่เห็นว่าแม้ปัญหาทวีความรุนแรงมากขึ้น แต่กลับถูกละเลยจากผู้ก่อผลกระทบ และหน่วยงานรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชาวประมงพื้นบ้านและผู้ประกอบการมากกว่า สี่ร้อย คน จึงรวมตัวกันเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดระยอง ก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้
ถ้าหน่วยงานรัฐเนี่ยหน่วยงานรัฐในระดับท้องถิ่นเนี่ยถ้าตามหน้าที่หรือหลักการเนี่ยควรจะมาเป็นตัวแทนของชาวบ้านแต่ปัญหาตอนนี้หน่วยงานรัฐเนี่ยไปเป็นตัวแทนของเอกชนนะคะ หรือว่าแม้แต่ในการที่จะติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมเองเนี่ย แทนที่จะเป็นหน่วยงานรัฐลงไปศึกษาเองหรือว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยเป็นคน ว่าจ้างหน่วยงานอื่นไปศึกษาแต่สภาพการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือ บริษัท ที่เป็นต้นเหตุอะค่ะเป็นคนว่าจ้างหน่วยงานที่ลงไปศึกษาติดตามผลกระทบอะค่ะ
ซึ่งนอกจากคดีแพ่งที่จะเรียกร้องเงินค่าชดเชยจากผลกระทบที่มีต่ออาชีพของพวกเขา แต่สิ่งสำคัญคือการแก้ไขปัญหาที่เห็นผลอย่างยั่งยืน นั่นคือการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม ซึ่งในส่วนนี้จะฟ้องร้องเป็นคดีอาญาต่อศาลปกครองด้วย วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพ ขวัญชนกเดชเสน่ห์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน